รายงานผลการปฏิบัติงานของนายชุมพล อมตะวิยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรกิจ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอุตรกิจ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และจะมีอายุครบหนึ่งร้อยปีในวันที่สามสิงหา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นหกร้อยเจ็ดคน ข้าราชการครู ยี่สิบแปด คน ผู้บริหาร สาม คน โดยมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ในการพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล มุ่งเน้นความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนาตามมาตรฐานตำแหน่ง ในด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้วางแผนมาตรฐาน การเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการที่จำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้โรงเรียนอุตรกิจมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่หลักสูตรกำหนด ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนอุตรกิจมีการบริหารจัดการงานทั้งสี่กลุ่มงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำพัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ได้จัดทำรายงานประเมินการใช้หลักสูตร จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อนำผลการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป ส่งผลให้โรงเรียนอุตรกิจมีหลักสูตรสถานศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับติดตามโดยครูเตรียมการจัดการเรียนรู้โดยการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้เครื่องมือ วัดผลประเมินผล จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามแผนดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างทั่วถึง ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และภายนอกสถานศึกษา ดำเนินการสร้างชุมชนและเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จึงทำให้คุณครูได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งด้านทางวิชาการด้านการบริหารบุคคลด้านงบประมาณด้านบริหารทั่วไป ส่งผลให้โรงเรียนอุตรกิจมีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในแต่ละกิจกรรม และส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสร้างโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนมีรูปแบบระบบดูแลนักเรียน ให้ได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปแบบ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนอุตรกิจมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการบริหาร การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และอ่านจิตอาสาเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยโรงเรียนอุตรกิจ ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน จัดระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารสถานศึกษา ให้ส่งผลต่อโรงเรียนอุตรกิจมีการจัดระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารในสถานศึกษา ซึ่งเครือข่ายหลักในการร่วมพัฒนาโรงเรียนอุตรกิจมีดังนี้ เครือข่ายผู้ปกครองเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายสมาคมศิษย์เก่าอุตรกิจเครือข่ายเขาขนามน้ำ เครือข่ายศูนย์พัฒนาชนบทผสมผสานจังหวัดกระบี่ ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการศึกษาเอกสาร หนังสือ งานวิจัย ด้านการเปลี่ยนแปลงวิธีการสอน การบริหารจัดการเชิงพัฒนา การเข้าอบรมหลักสูตรผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง สมัครเป็นสมาชิกชมรมผู้บริหารประถมศึกษาแห่งประเทศไทย ร่วมเสวนาทางวิชาการกับผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อประมวลผลรวบรวมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน ได้ร่วมกับคุณครูในการดำเนินการให้คุณครูได้ใช้ Google Classroom Zoom Meet เพื่อติดตามการบริหารและการจัดการเรียนการสอน ซึ่งคุณครูทุกท่านมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การบันทึกข้อมูล การจัดทำสื่อ รวมทั้งสามารถใช้ Google Drive ในการเก็บข้อมูล เพื่อเป็นฐานในการนำข้อมูลไปใช้ได้อย่างสะดวก เพื่อพัฒนาสถานศึกษาได้ทุกสถานการณ์ ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ในประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารการศึกษาให้บรรลุสู่เป้าหมาย นักเรียนอุตรกิจคุณภาพชีวิตดีทุกคน จึงริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยยึดนโยบายดังนี้ นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อหนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ข้อที่หนึ่ง มิติด้านความปลอดภัย ข้อสอง นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่หก ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน ทุกระดับ สาม จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษากระบี่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อสี่ สร้างรูปแบบหรือวิธีการแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นในทุกระดับชั้น และข้อห้า ส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา และอาชีพให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น หนึ่งโรงเรียน หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา และหนึ่งอาชีพ วิธีการดำเนินการให้บรรลุตามข้อตกลง ข้อหนึ่ง กำกับส่งเสริมให้มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงความเป็นอยู่และความต้องการการช่วยเหลือของนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึงตลอดปีการศึกษา ข้อสอง ขับเคลื่อนการพัฒนาภาวะผู้นำของครู ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน การออกแบบนวัตกรรมการสอน โดยการพัฒนาภาวะผู้นำของครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ควบคู่กับการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการออกแบบการสอนแบบ Active Learning สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้อสาม กำกับส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และการคิดเลขเป็น โดยดังนี้ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งนวัตกรรม ข้อสี่ กำกับส่งเสริมให้ครูส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา และอาชีพ โดยจัดให้มีหนึ่งโรงเรียน หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครูได้ดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดูแลความปลอดภัย คิดเป็นร้อยละร้อย ครูออกแบบการสอนแบบ Active Learning สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ครูสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และการคิดเลขเป็น หนึ่งห้องเรียน หนึ่งนวัตกรรม ร้อยละแปดสิบ ครูส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา และอาชีพ โดยจัดให้มีหนึ่งโรงเรียน หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ โรงเรียนอุตรกิจได้พัฒนาบริหารจัดการนำไปสู่นักเรียนอุตรกิจ คุณภาพชีวิตดีทุกคน กระผมนายชุมพลอมตะวิยานนท์ขอขอบคุณมากครับ